พี่จอดชิด
ขอยังไม่อยากตาย ขอให้เจอลูกสองคนนี้ก่อน เก็บรูปลูกไว้ตลอดดูแล้วก็แบบ แล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยบอกแม่ไม่เคยบอกใครอยู่ในห้องแล้วก็ของเราของเราคนเดียว
อ๋อ
คิดถึงทุกวัน จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาโตขนาดไหนเป็นยังไงมั่งอยู่กับ พอรู้ว่าพ่อเขาไม่ค่อยได้สนใจหรอก เขาว่าสนใจแต่ตัวเขาเองอ่ะ ก็ไม่ได้สนใจลูกนะเจอ คิดถึงมาก
พยายามตามหาเขาไหม
ๆพยายามแต่เราไม่มีปัญญามากมันคือไม่มีเงินที่ต้อง บินไปถึงนู่นหรือว่า เคยคิดเหมือนกันนี่แหละรายการนี้แต่
แม่ดูเต้ยอยู่ใช่ไหม
ดูแต่กะว่าจะแอบแอบที่บ้านนะคะแอบแอบที่บ้านไปไปหาดูว่าจะลอง
อ๋อ
search ดูว่าติดต่อยังไง
ทำไมไม่คุยกับที่บ้านนะครับทางเหมือนพี่แก้วกับคุณแม่ก็ก็รู้รู้อยู่นะหรือว่ามันยังไง
ไม่ค่อยอยากรบกวนพวกเขาอะ
อ๋อ
<laughs> มัน
เพราะก่อนย้ายมา
เขาก็พูดเขาก็ถาม
ผมก็เพิ่งทำ
แม่แม่เขาก็ถามอยู่บ่อยๆนะ
ข้อมูลอินเทอร์เน็ตลงให้เขา พวก
อ๋อ
ว่าเออหลานเป็นไงมั่ง
ไลน์พวกอะไรพวกเนี้ย